นี่ตีนแหซะกันครับ ตัวใหญ่บ่
โอ้
ไหนไหนโอ้โห ไหนไหน
มันบ่ฮือบ่ได้แต่ฟังมันสั่น
โอ้ยกขึ้นสูงดู โอ้ตัวใหญ่นะพี่น้องนะ
เลย
โอ้โห ปันโลเลยครับ
เออ
ได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันดีแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับหว่านแหหาปลาครับพี่น้องครับ หาปลากินข้าวเที่ยงครับ นี่ครับลงน้ำแล้วครับ ครับบรรยากาศครับ เพิ่งเริ่มหว่านเด้อพี่น้องเด้อ ได้แต้มสองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวจะเบิ่งกันครับพี่น้องครับจะได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเลยครับ เอาแม่นแล้ว ทันบ่ทันบ่ ยังไงเลยครับ ทันโอ้ยดอกนี่ โอ้ยเต็ม เอาอุ้ยทำไมแฮกกี้
เป็นหยังคือบ่บ่อนหันหน้ามาหาคนบ่อนเป็นหยังทางพุ่นป่า
อีตีแล้วครับพี่น้อง
ว่านป่าน้ำข้น
เดี๋ยวรุ่นตัวนี้ครับพี่น้องครับ อุ้ย
สูสีกันแล้วก็ตัวนี้ของ
แม่นบ่ ฟังเสียงบอลบ่ เดี๋ยวไปยังงมสักกันครับพี่น้องครับ
ปลาดุกอย่าง
โอ้ย แม่นแล้วครับพี่น้อง มุดแล้วครับมุดแล้ว มาหือใส่กันครับ ไอ้ลิมุดแล้ว
ใช้ตีนแทน
เดี๋ยว เนี่ย
ฮะ
ตาย คือตีนแฮคือตีนแฮ
เออสันเอา
ตีนแฮ
โอ้แจ็คกี้หือใส่กันเดี๋ยว
ค่อย
โอ้น้ำลึกเลยครับพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย หือตีนแหใส่กันครับ ตัวใหญ่บ่ ไหนไหนโอ้โห ไหนไหน
มันบ่ฮือบ่ได้แต่ฟังมันสั่น
โอ้ยกขึ้นสูงดู โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องนะ
เลย
โอ้โห ปันโลเลยครับ
เออ
ได้แล้ว
โอ้
โอ้
น้ำ
โหธรรมดาครับ
น้ำมันก็เครื่องคอนะ
น่าเกินแล้ว ปันโลครับพี่น้อง
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวที่แรกอยู่ ตัวนี้
แปะสะแปะสะ
โอ้ของว่ามั่นใจเท่าของตัวนี้
โอ้ยใส่อันแรกก็ได้ใส่ไปก่อน
ว้าย
เนาะ
บ่
ของไหม
ใส่ของเลยบ่ใส่มันนั่น ปากมันอ่ะ
หมดแล้วครับพี่น้อง ไม่อยู่
พุทธา
โอ้ แล้วรุ่นเหมือน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
คนใหญ่ ของ
เอ้ย งมหาเบิ้ง
เดี๋ยวสู้ตีเท่านี้ก่อน
พอเบียกเอามองลงมาเนี่ย
โอ้ย ว่าเห็นจ้ะ
ไม่เห็น
จะไปสันใดไปเสื่อม เอาขึ้นมาจากตุ่มนี่ล่ะ ถืออยู่บ่อ้วน
บ่ซุน
ไปยัง
มันกัน
ถือมันซูนไว้นี่ดิ
ว่าอะไรคุณยัง วัด หรือว่าซื้อแห่แล้วเป็น
ได้ระบทางคุณ
คุณทานแจ็คกี้คุณ
คนยกมึงดู
ยกบังด้วย โอ้ ยังนี่เจ้าเหยียบบ่
บ่ละเนาะ เหยียบอย่างเดียวนี่
นี่คนเหยียบบ่
คนนี่แหละอยู่นี่
ฟังก็
ใส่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  โอ
สอ้งตัวฝุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ฝุ่น
ธรรมดาเด้อครับอาใส่ใส่นี่ก็ได้
เอาเปิดให้
มัน
อีกตัวหนึ่งอยู่ฝุ่นอยู่ฝุ่น
คุณ ต้องลุ่มมือก็ได้หลายเด้อครับคุณ
เลือดเลือดอยู่
ธรรมดานะครับพี่น้อง
เอา
ไปเรื่อยๆครับ ได้แหละ โอ้ เอาของงามๆ
ใช่ละถุงมอง
ทำอยู่แล้ว
เอา ตรงนี้แหละบวชกิน
ตัว
งานบ่
ตัวตัว
ใส่ใส่ใส่
ตัว
คือว่องว่องแล้ว
บ่จิกอีดอก จิกรอบเดียวพอ
ขึ้นไป แมนเหรอครับพี่น้องคันมุดตักสี เมืองลวดครับ เอา รุ่นกันครับรุ่นกันรุ่นกัน แมนบ่
น้ำของหู
แมนบ่โอ้ โอ
นี่แหละตัวมันบ้อน
้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหตุการณ์ด้วยครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้บ้อนคือแล้วตัว ฮะ
ต้องเห็นต้นมัน
เอา
สีแดงๆดอกส่วนมัน
นี่ครับ
เออ
เอาหัวใส่ นี่ใครว่าได้หลายแต้มด้วยพี่น้องคุณครับ
นี่คือตัวบ้อน
โอ้ย ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับครับ
ยังหารูปบ่ สู้ระบ่
ขึ้นติดมาเดี๋ยว นี่ละ ใช่ละ น้ำก็เลิกข้อน้ำ
บ่เห็น
มันไปเร็วเว้ย
ไปใส่
สู้แล้วปะ
มันสู้
แม่นแล้วปะ
สู้แล้ว
อะไรสู้แล้วสู้แล้ว
แล้ว
สู้แล้ว เฮ้ยอยู่วะ
ขอหน่อย
ห่วยเขาหน่อยตี แม่นบอกเขาหน่อย หมดแล้วครับพี่น้องหลักปลาเล็ก อยู่จะบ่ เด้โอ้ ตัวนี้ละ
โอ้ยตัวนี้ละ
สันนี้ละตัวเดียวมันสุนน่ะ
ตัวมันบ้วนนั่น
โอ้โหได้การได้การ ถือว่าได้อยู่ โอเคโอเค โอ้ ใส่ โอ้ กำแน่นแท้ โอ้ธรรมดานะครับพี่น้องแจ็คกี้เฮาว่าล่ะเอาของเข้ามาได้นั่น เรียบร้อยครับ ยกโป้ดู แก้ว แม่ โอ้ย ปลากำลังไข่แล้วลุง เอาเลย นะครับพี่น้อง ปลาเฮาสิปิ้งครับ ปิ้งปลาคอแล้วพี่น้อง ปลาเสื่อมครับ เสื่อมปลากด ปิ้งกินข้าวเที่ยงครับนี่ครับ ลุงหลักเอากำลังเฮ็ดแม่หีบอยู่ครับนี่ ปลาสูตรเนี่ยเด้อพี่น้องนี่ ปิ้งแซ่บขนาดนี้ครับมั่นขนาดครับนี่
ตัวเดียว กินเบิดบ้าน
อิ่มเลย <laughs> ปิ้งปลาสูตรครับปิ้งปลาสูตรปลาเสี่ยมปลากด ปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างใต้มันก็ ไปเรียกเข้ากับ หมดแล้วนั่น หรือแป๊บเดียวคุณครับ อันแห่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ไอ้ยี่วะ
ปลาขาว
บ่
หาตัวแต่บ่เห็นจังแดนมาใส่
บ่นะครับ ไปเลยคุณแจ็คกี้ครับ นะครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับก็ปิ้งปลาสุกครับ ไปกันแล้วเป็นทานครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ทีมงานนอกก็มาบ้านแหหาปลากินข้าวปลาเด้อพี่น้องเด้ออากาศร้อนๆจังสิอากาศไปเล่นน้ำครับพี่น้องครับ อากาศมันร้อนอยู่บ้านบ่ได้ครับ คุณครับขึ้นมาแล้วครับนี่ กำลังจะปิ้งปลาเด้อพี่น้อง คุณครับปิ้งปลาเฮาเฮ้ยใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง ปลาสูตรไข่พร้อมเด้อพี่น้องคุณ ปลาสูตรปลาคอครับคุณครับบรรยากาศ เอ้ยน่ากินมากครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับ
คุณน้ำลุงหมดคุณ โอ้ปลาเสื่อมเด้อพี่น้องคุณ
เสื่อมครับ
ปิ้งปลาเสื่อมแซ่บๆครับคุณ
ปลาเสื่อมหน่อย
นะซ้ำนี่แหละพอดี ปลาเสื่อมปลากดครับ
ตัวนี้
ปลากดตั้งแต่ ครับ ลุงรักกระหีบอยู่ครับนี่
ที่หัก
มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เสียบเนี่ยบ่ให้มันหักเด้อพี่น้องบ่ให้มันงอครับ เดี๋ยวมันงอมันจะหักกับเวลามันสุก <laughs> หมดแล้วครับ
เบิดแล้วก็ขึ้นมา
ปิ้งปลาเสื่อมปิ้งปลาคอ
ดับโบ
มาเด้อขึ้นมาเด้อ <laughs> กินไข่เป็นก้อนนี่นี่เพิ่นเด้อ โอ้ย สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
กินไข่ปลาสูตรเบิดก่อนเด้อนั่นขึ้นมาน่ะ ว่าสำเร็จแล้วนึงบ่ได้หยอด
โอ้ยครับพี่น้อง
เขาเรียนในปลาเราจะเบิดชาแหละ
กำลังสุกได้ทีครับพี่น้องคุณ
เมื่อให้เรากินแรงห้องถึงตัว
กำลังเหลือง
ไข่
แม่นบ่พี่โอ้ย
หมดแล้ว โบกไข่เลย
อาคุณ
โบกไข่
ปลาคอใหญ่เขาก็เป็นหนึ่งแปะสะตัวซุ่มกันมาแรง
หนึ่งแปรซ่ามือแรงหาพักสลัดมาทำน้ำมัน
ปลาคอใหญ่ซุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแปะสะครับ
เทียบเลย
เป็นยังแล้ว
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่สองตัวครับ
ได้กินอยู่บนญี่ปุ่น
ได้กี่
นะครับแต่ว่าอันนี้คาบเที่ยงครับพี่น้อง
อันนี้นะ ตัวพักสลัดเบิดจากเบิด
กินปิ้งปลา ปิ้งปลาครับตำปลาแดกครับ
ได้พักสลัดมา
ห่อมาครับ บรรยากาศครับ
ตามเจียวดีๆนี่ทำมือแรงเบิดจะแตกเดี๋ยวห้ามกินเหล้า
ห้ามกินเหล้า
อ้อมนกหมดนกสองหมด
เอ้ยหาลงแล้วครับพี่น้องบัดนี้
มีน้ำแข็งโอ้มีน้ำแข็งอยู่
คุณครับไป
นี่
กินข้าวกันครับพี่น้อง
มีน้ำแข็งอยู่ครับอยู่ครับ
กับทีมงานครับ
วันมันมีน้ำแข็ง
เอานอนลงหันเอามัดปากนี่เอา กันนั้นนอนลงแล้วเอาน้ำแข็งตั้งไว้ข้าง
เอาลุง
แต่ว่า
ครับเนี่ย
ลิ้นมันบ่ได้นี่โจกตั้งบ่ได้บ่ฮะนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อคุณครับ
แม่นบ่
มือโจมเอา
เฮ้ย
โอ้ยสิได้เด้หามาเนี่ย
เอา
ห่วน
เอาแจ็ค เข่ามันจะห้อนได้ไปตากแดดไหม
ไม่บ่มักบ่ฮ้อนๆนะ
บ่
เนี่ยเบิ่งดูเนี่ย
โอ
โอ้ไข่ประสูตร
โอ้ยมุมจัง
้
ไข่นี่ต้องคนปิ้งอย่างเดียวมันบ่
เบาฮะ
ประสูตรถึงมองโอ้ถึงเฮ
มันฮัดคือว่า คล้ายๆขี้ดินไส้เนาะ
ใส่ โอ้ยมันหัดเอ็มคือเบิดแล้ว
มาให้ออกครับ
เป็นพันฮักกี่ดินใต้นี่
เออ
ยังกินเด้อจัก
ยังเบิดเลย
ฮะ ขมก็ขมขึ้นเนื้อขึ้น
เราจะเรียกได้ดิ
จังวะ
ฮัด
เอ๊ะ
มันฮัดมันบ่
หึ่นๆเนี่ยเดี๋ยวมัน
อืม
เขาจังเขาเจ้าบ่ค่อยกินแล้วมั้ง
เราบ่กินได้ไข่ประสูตร
ผมพักกับมี่ครับ โดด
ห้อยบ่อยบ่อ่อนห้อยบ่ไอ้หมดสมพัก
ไม่เอาเนี่ยประมาณสิเขา ใครไปดูว่าเป็นความต่างกูเลย
ห้อย ขาดขั้นนั้นขั้นขาดข่อยนี่สมพักบ่มีหยังวะ
อืม
แม่น้องแม่เนืองเนี่ย ของไปฮอดพุ่นล่ะ
ต้องไปหาร้อยเหรียญ
อืม
ร้อยเหรียญหา
แต่มันบกความ
อืม ของมือตะวันบ่ของ
ปรากฏว่า
โอ้ยมัน
โอ้ บางนี่จะแม่นหักมันแห้งกูขนาดเนาะมึงเนาะเอาแต่เหล้าให้กูกินเว้ย
ของแท้
คนก็แห้งบ่มักอยู่ซะละ
เบิดพูดอะเละ เบิด ถึงมองว่า
ขนาดนั้นน่ะขนาดนั้นในยังหักแพงบุกันนี่เลย
จริง
มึงจะเบิ่งรถโยนแห่เนี่ยจากที่วัดนี่ข้ามฟังเพราะนี่สิทบหน้าตัวหนาเจ้าของนี่นะ ลูกพี่อยู่
ก็ยากบัดมุดบัด
วันหมด
ยังเหงื่อมันเย็นเลยข้างล่าง
หมดลงไปไม่ได้ก้นเงื้องขึ้นเนาะ
บ่โดนกับบ่โผล่ขึ้นว่าเดี๋ยวนี้เสียชีวิตบันคนกู้กล้วยแล้วล่ะ
หมดลงไปบ่เมื่อบ่ทันได้ฮอดอันเหียอยู่
ยาง
ก้นขึ้นก่อนแล้ว
มันเย็นเด้
มันยางงมได้
มุดลงไปเจ้าของที่ผู้มันยังดึงอันเพื่อไว้อยู่
ดินมันยางงมได้
งัวใช้เต็มสูตรเนาะเลือดท่าน
โอ้ยมันเลือดเนาะ
แต่ว่าจากหวานว่ะ
อิ่มแล้วก็ขึ้นอืดครับ
ก็ของมันบาทบ่
พักผ่อนพักผ่อนก่อนโยนแห่บ่ไหวโยนแห่บ่ไหวแล้ว
พวกละเครื่องโตก็เอาตัวนี้ว้ายแค่เครื่อง
ก็ได้
ปันก็ได้ตัว
ก็ได้ปน
เอาถุงยางมาใส่ของมึงหั่น
ขาว
ปิ้งกับยายหมอนเลย
โอ้ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยปลาคอตัวใหญ่
หลายตัวไงเอาหัวมันออก
หัวลงมา
ครบมือกูเด้อ
ตัวนี้ใหญ่
โอ้ครับ
ใหญ่ตัวนี้
ครับพี่น้องผลงานครับ
ว่าพ้นหนึ่งไฟเลยนี่4 โมงเลย
ได้การแล้วครับ
หนึ่งก็หนึ่งว่า
ต้มใหญ่นี่เขาเดี๋ยวแปะสะไปกันอยู่ในพี่น้องเด้อครับ
ตุ้มใหญ่
กันเมื่อไปพ่นครับ
ตุ้มใหญ่
พ่นไปแกงนั่น
โอ้หลายตัวอยู่ใช่กัน
งามครับ
เออบ่ได้หลายบัดนี้
ใส่ว่านั่นไปเสื้อมึงหั่น
นี่ได้หั่นแหละ
ไม่ใส่
ทีนี้ใส่เบิดเลย
นี่อยู่
เอาจากสองตัวพอแล้วนี่
เอาปลาขาวใช่นี่มาเชียวปลาขาวใช่นี่
ได้ตัวหนึ่งแล้วมันเจอกับปรากฏเออผุน
ไปหลักเอามือให้ยายนั่นตาก
ไปเสื่อมกับปรากฏมาไปเสื่อมกับปรากฏหน่อยมา
เอาคุยเด็ก
เออผมออกเลย
มันจิ้ม
ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวเรื่องยังแปะสะครับบัดนี้
ไป
เออเอา
ไปปิ้งให้ยายกิน
พอดีนี่แหละ